ในคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องวัยชรา สมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำพิจารณาภาพลักษณ์ของนาโอมีที่สื่อถึงความงดงามของสายสัมพันธ์ในครอบครัว เช้าวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เวลา เก้านาฬิกาสิบห้า นาที สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้ในคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องความหมายและคุณค่าของวัยชราตามพระวาจาของพระเจ้า พระองค์ทรงนำสัตบุรุษพิจารณาภาพลักษณ์ของนาโอมี หญิงชราในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเรื่องนางรูธ ซึ่งพระองค์ทรงเรียกมันว่าเป็นอัญมณีแห่งพระคัมภีร์ไบเบิล พระองค์ตรัสว่า เรื่องราวที่สวยงามของนางรูธนี้ให้ความกระจ่างกับความงดงามของสายสัมพันธ์ในครอบครัวได้เป็นอย่างดี
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มแบ่งปันโดยทรงเชื้อเชิญสัตบุรุษให้ทบทวนหนังสือเรื่องนางรูธกันอีกครั้งหนึ่ง ทรงเล่าถึงความสัมพันธ์แห่งความรักและการเกื้อกูลกันระหว่างนาโอมีผู้แก่ชรากับนางรูธลูกสะใภ้ของเธอ พระองค์ตรัสว่า นาโอมีอาศัยอยู่ในดินแดนของชาวต่างชาติ เมื่อลูกชายทั้งสองของนางเสียชีวิตลง นางจึงต้องอาศัยอยู่เพียงลำพัง แต่ทั้งๆที่เธอเป็นทุกข์ นางก็ยังสนับสนุนให้ลูกสะใภ้ทั้งสองกลับไปอยู่บ้านแม่ของตนขณะที่นางเองก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดของตนในเบธเลเฮม
Cari fratelli e sorelle, buongiorno e benvenuti.
นี่คือท่าทีของการแสดงความรัก
Oggi
แต่รูธตัดสินใจที่จะไม่ทอดทิ้งนาโอมี
continuiamo
และพานางไปยังแผ่นดินยูดาห์โดยบอกกับนางว่า
a riflettere sugli anziani,
ญาติของแม่จะเป็นญาติของฉัน
sui nonni,
และพระเจ้าของแม่ก็จะเป็นพระเจ้าของฉัน
sulla vecchiaia.
นาโอมีซึ่งได้รับแรงกระตุ้นจาก
Sembra brutta la parola, ma no,
ความภักดีของรูธจะได้หลุดพ้นจากการมอง
i vecchi sono grandi, sono belli.
โลกในแง่ร้าย
E oggi ci lasceremo ispirare dallo splendido libro di Ruth,
และยิ่ง ไปกว่านั้นนางคิดจะเริ่มเปิดอนาคตใหม่ให้กับรูธ
un gioiello della Bibbia. Eh? La parabola di Ruth illumina la bellezza dei legami familiari.
ทั้งสองเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยที่รูธคอยให้ความช่วยเหลือนาโอมี และในทางกลับกัน นาโอมีก็ช่วยรูธให้หาสามีใหม่คือโบอาส ซึ่งจะนำไปสู่การให้กำเนิดบุตรชายคือโอเบดผู้ซึ่งเป็นบิดาของเจสซี และในวัยชราของนาโอมี เธอจะรู้จักกับความชื่นชมยินดีที่ได้มีส่วนในการเกิดใหม่ ดูสิว่ามันเกิดอัศจรรย์ขึ้นกี่
Questo
มากน้อยควบคู่ไปกับ
sentimento un po'
การเปลี่ยนแปลงของหญิงชราผู้นี้
pervaso de, che la suocera quanto più lontano meglio è.
เธอ เปลี่ยนแปลงไปสู่ความมุ่งมั่นที่จะ ทำตัวให้พร้อมด้วยความรักสำหรับอนาคตของคนรุ่นที่
No, è madre, è anziana.
ต้องบอบช้ำ
È una delle cose più belle de,
จากการสูญเสียและเสี่ยงต่อการ
delle nonne delle,
ถูกทอดทิ้ง
è
บางครั้งแม่สามีก็ขึ้นชื่อว่าเป็นอุปสรรค
almeno
แต่เธอ ก็เป็นแม่และเธอก็
farle, farle felici,
สามารถเป็นคุณย่าซึ่งเป็นสิ่งที่สวยงามได้
che portino avanti la sua vecchiaia con felicità.
พ่อจึง ขอเรียกร้องให้
E sì, se hanno qualche difetto che si correggano, no?
บรรดาครอบครัวและแม่สามี
Anche voi suocere vi dico,
ดึงเอา สิ่งที่ดีที่สุดของ กันและกัน
state attenta con la lingua, eh?
ออกมา
Perché la lingua è uno dei peccati più brutti delle suocere, no? State attenti.
ต่อมาพระองค์ตรัสอธิบายว่า
E
เรื่องราวของนาโอมีและนางรูธแสดงให้เห็นว่า
Ruth, questo libro, accetta
ในแผนการตามพระญาณสอด
la suocera
ส่องของพระเจ้า
e la fa rivivere,
ความเชื่อและความรักช่วยให้เอาชนะความท้าทายได้
e l'anziana Noemi assume l'iniziativa
สายสัมพันธ์เหล่านี้ที่รวมคนรุ่นต่อรุ่นเข้า
di riaprire il futuro per Ruth
ด้วยกัน
invece di limitarsi a goderne il sostegno.
สามารถพิสูจน์คุณค่าครอบครัวของเราและการเจริญขึ้นของสังคม
Se i giovani si aprono alla gratitudine per ciò che hanno ricevuto e i vecchi
ที่เคารพในศักดิ์ศรีและความ สามารถของสมาชิกแต่ละคน ไม่ว่าเขาจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่
prendono l'iniziativa di rilanciare il loro futuro, niente potrà fermare la fioritura delle benedizioni di Dio fra i popoli.
ก็ตาม แล้วทรงสรุปโดยทรง
Mi raccomando, che i giovani
เน้นย้ำว่า ถ้าหากคนหนุ่มสาวเปิดใจขอบคุณในสิ่งที่ตน
parlino con i nonni, che i giovani parlino con i vecchi,
ได้รับ และผู้สูง อายุก็คิด
che i vecchi parlino con i giovani.
เริ่มอนาคตของตนเสียใหม่
Questo ponte dobbiamo
ก็ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งความเจริญเฟื่องฟู
ristabilirlo forte.
แห่งพระพรของ
C'è lì una corrente di salvezza e di felicità.
พระเจ้าในหมู่ประชากรของพระองค์ได้ ขอบรรดาเยาวชนคนหนุ่มสาวได้พูดคุยกับปู่ย่าตายายและญาติญาติของตน
Che il Signore ci aiuti facendo questo
ส่วนผู้สูงอายุก็ให้พูดคุยกับคนหนุ่มสาวเขาด้วย
a crescere in armonia
เพราะสิ่งนี้จะช่วยเสริมสร้างความกลมเกลียวกัน
nelle famiglie,
และหล่อหลอมสะพานเชื่อมโยงอันงดงามที่เราจะ
quell'armonia costruttiva
ต้องดูแลรักษา
che va dai vecchi ai più giovani, quel ponte bello che noi dobbiamo custodire e guardare. Grazie.